อืม
เอ่อ หลักการอย่างหนึ่งที่เรายึดถือที่ประชาไทเขายึดถือมาตลอดคือการเป็นเสียงให้กับคนที่ถูกทำให้ไม่มีเสียง
อ่า
ผมคิดว่าบางคนที่วิพากษ์วิจารณ์บทความนี้มัน มันอาจจะ อาจจะคิดแค่เพียงว่า เพราะเหตุใด อีขี้ครอก อีนางแบก
อืม
อีทาสทักษิณ อีอะไรก็แล้วแต่เนี่ย มันถึงมีสิทธิ์มาวิพากษ์วิจารณ์ศาสตราจารย์ที่ดังในระดับโลก อยู่ในมหาวิทยาลัยที่คนยอมรับระดับโลกแบบนี้ได้
อืม
เออ
มันมีแค่นี้ที่ผมรู้สึกมันมีแค่นี้
อืม
คือถ้าใครยังไม่ได้อ่านนะ
นี่มีมีคน มีคนออกมาบอกว่าช่วยพูดเรื่องนี้หน่อยเรื่องบทความนี้แหละออโต้ได้อ่านแล้วเป็นไงบ้าง
เออ
อ่านแล้วครับ ผมไม่รู้สึกว่าหยาบนะ
อ่า
ไม่หยา
เอ่อ
บ
ไม่หยาบ ไม่หยาบเลย
ไม่หยาบ มัน
ก็เป็นคำ อ่ามันอาจจะมีแบบประชดประชันนิด
เออ
ๆ หน่อย ๆ อะไรเงี้ย
เออ
ก็เป็นสไตล์ที่ เฮ้ย เราเคยเห็นพี่แขกแรงกว่านี้นะ เอาจริง ๆ อะ แต่พอมันมาถอดมาเป็นตัวหนังสือ มาเป็นบทความอะ
อืม
ผมว่า เฮ้ย อันนี้ฟังได้ อ่านเข้าใจได้
อืม
อืม
อ่า
มีเหตุ มีเหตุและผลด้วยซ้ำไป เออผมคิดว่า
ครับ
คืออย่างงี้ เออ
ครับ
อ่าน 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 อ่านตรงที่ประชาไทอะเขาเอา เอาบทความเนี้ยมาโพสต์ก่อนนะก่อนที่ทุก
อืม
อืม
คนจะ จะคลิกเข้าไปดูรายละเอียดนะ เขาบอกว่า คำผกาปริภาสเหตุผลของธงชัย วณิชกูล กรณีพรรคประชาชนโหวตให้อนุทินชาญวีรกูลเป็นนายกรัฐมนตรี
อ่า
บทความชิ้นนี้มีถ้อยคำที่อาจถูกตีความว่าเป็นคำไม่สุภาพ ไม่ข ไม่ถูกขนบวิชาการ และอาจไม่ถูกจริตผู้อ่านอยู่บ้าง
อืม อืม
ขออภัยมา ณ ที่นี้ และหากไม่เห็นว่าการใช้ภาษาเป็นปัญหาขัดข้องจนไม่สามารถที่จะสื่อสารแลกเปลี่ยนกันได้ ขอเชิญคลิกอ่านที่ลิงก์ข้างล่างนี้ค่ะ นี่
อืม
อืม
ค่ะ นี่คือ marketing ค่ะ
อ่า
นี่คือการตลาดค่ะ ถ้ามาบอกว่า
อ่า
กูด่า ไม่มีใครคลิกหรอก เออ
อืม
ใช่ไหม นี่คือการเขียนเพื่อให้ทุกคนคลิกเข้าไปอ่าน
ถูก ใช่ใช่ใช่
เพราะว่าอ่านแล้วมันไม่ได้มี
อืม
หลี ๆ รวย ๆ อยู่ในนั้น ใช่เปล่าออโต้
อืมอืมอืม
ได้
อา
เข้าใจ เข้า เข้าใจว่า draft แรกอาจจะมีอยู่บ้าง แต่ว่าก็ ก็ บอกอ. เขาก็กรองออก
เดี๋ยวเนี่ยไอเนี่ย
<laughs> แรงมาก แรงมาก
ออโต้เนี่ยออโต้นางต้องเป็นแบบ editor อะไรสักอย่างถึงถึง
ไม่ ๆๆ ๆ ๆ ไม่ได้เป็น ไม่ได้เป็นไม่เป็น
รู้หรือเปล่าเนี่ย
ไม่ได้เป็น
คาดว่าใช่
เหรอ?
ไม่ได้เป็น
ไหมคาดว่า
คาดว่าคาดว่า
เออๆ
อืม
เออ ใน ในฐานะที่ออตโต้เป็น เป็นนักเขียนเนาะ เออ
ครับ
ออโต้ ออโต้อ่านบทความชิ้นเนี้ย แล้วท่อนไหนที่ออโต้รู้สึกว่า อื้อฮือ มันสาแก่ใจอีช้อยนัก
ตบเข่าปากนี่
อื้อฮือ
อืม
คือถ้าตบเข่าเนี่ย ข้อเข่าเสื่อมนะพี่ มันตบทุก ทุกย่อหน้าเลยนะ
<laughs>
ข้อ ข้อเข่าเสื่อม เข่า เข่าทรุดเลยนะ
เออสุด
จริง
<laughs>
ผมว่า ผมว่าไล่ ๆ อ่านไปดี ๆ อะ สำหรับคนที่
อืมอืม
เอ่อ ดูการเมือง เข้าใจการเมืองมาสักระยะหนึ่งแล้วอะ ผมคิดว่า
อืมอืม
พี่แขกอธิบายแบบเป็นเหตุเป็นผลมาก โต้แย้งกับอาจารย์ธงชัยได้แบบว่าแทงอะ
เออๆ
แทงเข้าไปในใจแบบจึกอะ
เออ
อืม
แนะนำให้ไปอ่าน เอ่อ หลายคนที่เขาไม่ได้เชียร์เพื่อไทยนะ แล้วเขาอ่านบทความนี้ เขาก็รู้สึกว่า
อืม
ก็โอเค มันก็เป็นอีกหนึ่งเหตุผลที่น่ารับฟัง ผมคิดว่าบางคนที่วิพากษ์วิจารณ์บทความเนี้ย มัน มันอาจจะ อาจจะคิดแค่เพียงว่า เพราะเหตุใด อีขี้ครอก อีนางแบก
อืม
อีทาสทักษิณ อีอะไรก็แล้วแต่เนี่ย มันถึงมีสิทธิ์มาวิพากษ์วิจารณ์ศาสตราจารย์ที่ดังในระดับโลก อยู่ในมหาวิทยาลัยที่คนยอมรับระดับโลกแบบนี้ได้
อืม
เออ
มันมีแค่นี้
อืม
ที่ผมรู้สึกมันมีแค่นี้ อีขี้คอกไม่สมควรมาวิจารณ์
เออ
ศาสตราจารย์ระดับโลก
โอ้โ
แค่
มัน
ฮ
นี้เลย
ทำไมจะวิจารณ์ไม่ได้ล่ะเธอ
มันยึดติดตัวบุคคลมากเลยอ่ะ
ไม่ได้ มึงแบกไง ไม่ได้
ต้องบูชา
เออ
มึงมัน
เหรอ
มึงมันชั้นต่ำ ไม่ได้ มันมีแค่นี้เลย
เออ
อ่าอ่า
เออ แรงมาก
จริง
แรง
จริง
ในในใจลึกๆ
มาก
ของคนพวกเนี้ย
จริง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 
คิดอย่างนี้คิดอย่างนี้เลย เพียงแค่เขาไม่ได้พูดออกมา
อืมอืม
แต่ว่าผมไล่อ่านสิ่งที่หลาย ๆ คนเขาคอมเมนต์มาเนี่ย
อืม
แม้ไม่ได้พูดออกมา แต่ระหว่าง ล แต่ระหว่างบรรทัดมันคือสิ่งนี้
อ่า
อืม
อืม
ทำไม ทำไม ทำไมความขี้ครอกถึงจะวิจารณ์ คนอื่นไม่ได้ล่ะ
ไม่ได้ เพราะว่าคนไม่เท่ากันในใจลึก
ใน
ๆ ของเขา
เขาเขาไม่ได้อยู่ในสถานะเขาไม่ได้อยู่ในการยอมรับที่จะวิพากษ์วิจารณ์คนอื่น
ใช่ ใช่
อืม
เออ
ถูกเขาเรียกว่าอะไร
เหมือนเหมือนเห็นเหมือนเห็นบทความอ่ะต่อให้ดีแค่ไหนนะแต่ถ้าเป็นคนนี้เขียนอ่ะก็ไม่เชื่อก็ไม่ยอมรับเพราะคนนี้
ใช่
เออ
เขียน เพราะคนนี้
ใช่
เออ
เขียนอย่างเดียวเลยเออ
ใช่
อืม
จริง
แล้ว แล้วเหนือสิ่งอื่นใดอะ นอกเหนือจากการที่คำ ผกาได้แชร์มุมมองอีกมุมหนึ่ง เอ่อ ซึ่งสวนทางกันกับธงชัย วณิจกูลเนี่ย มัน ตอนเนี้ยมันทำให้เกิดการสร้างบทสนทนาใหม่ภายใต้ Dialogue นี้ เรา
ครับ
เราเห็นนักคิดนักเขียนแบบรุ่นเดอะ
อืม
ๆ รุ่นใหญ่ ๆ ออกมากันเต็มไปหมดเลยอะเธอ มันสนุกมาก เออ ออกมาบริภาษคำ
<laughs>
ผกานะ <laughs>
นี่มีคอมเมนต์นะพี่แขกต้องเขียนบทความลงประชาไททุกวันวันละสามเวลาเช้ากลางวันเย็นกูอยากเห็นส้มเน่าอกแตกตายทุกเวลา
ทุกคนครับ
หนึ่งในคอมเมนต์
ทุกคนครับ พงรู้ว่าทุกคนน่ะอยากรู้อะไร เดี๋ยวพงจะถามออโต้ให้นะ
ครับ
แต่เดี๋ยวพงขอยกตัวอย่างนะ ท่อนที่มันที่สุดนะ ถ้าถ้าเป็นหนังเนี่ย
อืม
ก็คือท่อนไฮไลท์นะ
อา
ถ้าเป็นซีรีส์วายอ่ะ
<chuckles>
ก็คือท่อนเลิฟซีนนะ
อ่า
ถ้าเป็นหนังแอคชั่น ก็คือท่อนที่แบบปะทะกันอย่างบ้าระห่ำนะ
อ่าครับ
อ่ะ ท่อนนี้เลย ธงชัยบอกว่า การตัดสินใจของพรรคประชาชนน่าเคารพทั้งความคิดเหตุผลและกล้าหาญมาก ทั้งยังเป็นการตัดสินใจผ่านการปรึกษาสมาชิกพรรคเป็นจำนวนมาก
อืม
ต่อให้ถูกพรรคภูมิใจไทยเบี้ยวก็ไม่เป็นไร เพราะไม่มีอะไรเลวร้ายไปกว่า สอง ปีที่ผ่านมาภายใต้การตบัดสัตย์ของพรรคเพื่อไทย
ครับ
การโหวตให้อนุทินเป็นนายก
ไลฟ์อยู่ครับ
และถอยมาเป็นฝ่ายค้านคือการต่อสู้กับรัฐพันลึก เท่าที่พรรคการเมืองในระบบจะทำได้ การโหวตให้อนุทินเป็นนายกของพรรคประชาชนไม่เหมือนการข้ามขั้วของพรรคเพื่อไทย
อืม อืม
เพราะพรรคประชาชนทำเพื่อรักษาระบอบประชาธิปไตย แต่พรรคเพื่อไทยทำเพื่อผลประโยชน์ของเจ้าของพรรคมีดีรับ ดังนั้นนี่ไม่ใช่การขายวิญญาณ นี่คือการกระทำทางการเมืองที่เปี่ยมไปด้วยความสง่างามสูงส่ง เอางี้ ถ้าจะใช้ตรรกะเดียวกันกับธงชัย ฉันคือคำผกา พูดได้เหมือนกันว่า การตัดสินใจของพรรคเพื่อไทยน่าเคารพทั้งความคิดเหตุผลและกล้าหาญมาก ทั้งยังเป็นการตัดสินใจผ่านการทำโพลของพรรคสำรวจความเห็นของ voter มาแล้ว
อืมอืม
อีกทั้งพรรคเพื่อไทยมีกระบวนการทำ social listening ที่พรรคทำมาโดยตลอด ต่อให้ถูกพรรคร่วมรัฐบาลหักหลังในภายหลัง ก็ไม่เป็นไร เพราะไม่มีอะไรเลวร้าย ไปกว่า สิบ ปีที่ผ่านมาภายใต้รัฐบาลจากการรัฐประหาร ครั้งนี้เราเป็นรัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้ง อย่างไรก็ต้องฟังเสียงของประชาชน การโหวตข้ามขั้วตั้งรัฐบาลอย่างน้อย เราก็เป็นพรรคแกนนำและได้นายกที่มาจากพรรคของเรา นี่คือการต่อสู้กับรัฐพันลึกเท่าที่พรรคการเมืองในระบบจะทำได้ การข้ามขั้วครั้งนี้ไม่เหมือนการตั้งรัฐบาลครั้งที่ผ่านมาที่ได้ชื่อว่าเป็นนั่งร้านเผด็จการ
อืม
ตอนนี้พรรคที่เคยเป็นนั่งร้านเผด็จการต้องกลายมาเป็นนั่งร้าน ประชาธิปไตย เป็นนั่งร้านให้กับพรรคเพื่อไทยเป็นรัฐบาล ต่อให้มันล้มเหลว รัฐบาลมีอันเป็นไปเพราะว่าถูกเบี้ยว ถูกหักหลัง ถูกประหารจากตุลาการภิวัตน์ อย่างน้อยพรรคเพื่อไทยก็ได้รักษาระบบรัฐสภาและการเลือกตั้งให้ต่อเนื่องเอาไว้ได้ ดังนั้นนี่ไม่ใช่การขายวิญญาณ นี่คือการกระทำทางการเมืองที่เปี่ยมไปด้วยความสง่างาม สูงส่งเวอร์ <laughs> เป็นไง คือมันย้อนสอนขอดย้อนเกล็ดแบบ
อ่านออกรสชาติมาก
อื้อหือ เลือดซิบ
อืม
ใช่ไหม ออโต้
อืม
ออโต้
ใช่
อืม
ฟังทั้งสองมุมแล้ว ทุกคนฟังทั้งสองมุมแล้ว จี๊บชงฟังทั้งสองมุมแล้วเนี่ย เออ หยาบกี่โมง
อาจจะ อาจจะรู้สึกว่าหยาบตรงที่ เอ่อ พี่แขกเขียนว่าอะไรนะ เอ่อ สิ่งที่ฉันจะบอกธงชัยคือมันไร้ประโยชน์กับการที่ธงชัยพยายามจะชักแม่น้ำทั้งห้ามาหลอกตัวเองว่าลูกฉันไม่ผิด
อืม
ลูกฉันดีกว่าคนอื่น
อา
เพราะในโลกความเป็นจริง แล้ว มนุษย์ทุกคนสามารถที่จะผิดพลาดได้เท่าๆกัน
เออ
สิ่งที่ฉันควรจะรื้อ
เออ
สิ่งที่เราควรจะรื้อฟื้นขึ้นมากันใหม่อีกก็คือการเลิกเล่นการเมืองแบบไม่มีดี ไม่มีใครดีเท่ามึงกับแม่มึงอีกแล้วเสียที
เออ
แค่นี้เหรอแค่นี้เหรอที่
แค่นี้เอง
แล้ววรรคแล้ววรรคสุดท้าย
ดูหยาบ
วรรคสุดท้ายนะ
อ่า
ทุกคนอ่านให้จบนะ
อ่า
เพราะว่ามันสนุกมาก มัน มันแหลมคม มันเฉียบขาด มันบาดซิบมาก วันนี้ที่ไปโหวตให้อนุทินจึงไม่เป็นท่าแล้วลนรานมาเขียนอะไรกลวงๆเพื่อยืนหยัดว่า ลูกฉันไม่ใช่ขายวิญญาณ ลูกฉันไม่ได้เลวเหมือนอีนั่น ข้อเขียนของธงชัยไม่ต่างอะไรกับการมานั่งบอกว่า ลูกเธอขายตัวเพราะร่าน แต่ลูกฉันขายตัวเพราะว่าความกตัญญูอยากเลี้ยงดูพ่อแม่
อืม
ลูกคนอื่นทำบอกหน้าด้าน ลูกตัวเองทำบอกกล้าหาญ ลูกคนอื่นทำบอกดีลปีศาจ ลูกตัวเองทำบอกความชั่วร้ายที่จำเป็น พูดออกมาได้ เล่เออ เออ แม่ไปกินแม่
ความชั่วร้ายที่
เออ
ความชั่วร้ายที่จำเป็นนี่เป็นคำของคุณช่อพรรณิการ์นะ ใช่ไหม
ใช่
อ่าใช่ใช่
ที่เขาเคยพูด
กับพรรคภูมิใจไทย
มันถูกเอามา
ใช่
ล้อในวันนี้เลยนะอืม
อืม
ลูกลูกคนอื่นอ่าลูกคนอื่นทำบอกนายกกล่องสุ่มลูกตัวเองทำบอกว่าเรียนรู้จากรัฐธรรมนูญที่บิดเบี้ยว
เออ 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 ๆ ๆ
เพื่อเพื่อให้ให้เราได้ไปต่อ
เธอ เธอเธอ เธอแป๊บ เธอแป๊บหนึ่ง แป๊บหนึ่ง ครับแม่
โดนแม่ดุแล้วทีเนี้ย
อ๋อ อุ๊ย อุ๊ย ขอโทษแม่ ไม่ได้ตั้งใจ ไม่ได้ตั้งใจ ขอโทษ ได้ ๆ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  โอเค ๆ ๆ ขอโทษแม่ สุมาเต๊อะ สุมาเต๊อะ
อะไรวะ
สุมาเต๊อะแม่
อ๋อ
<laughs> ขอโทษ ขอโทษ ได้ ๆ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  สวัสดีครับแม่ เธอ แม่ดุ แม่บอก "อี
เอา
ทำไมครับ?
ดอกอีพง มึงอ่านทั้งหมดเงี้ย คนจะไปคลิกอ่านของกูที่ประชาไทเหรอ" <laughs>
ทุกคนเขาอ่านกันหมดแล้ว
อีดอก Engagement กูตกหมด แม่บอกว่า อย่าอ่านเยอะ ให้คนเขาไปอ่านเอง แม่ต้องการยอดนะทุกคน <laughs>
เออ ไม่ต้องการย่อใดๆนะออโต้กลายเป็นว่าบทความนี้นี่
ครับ
popular แชร์กันเยอะมากแต่อีกเหนือสิ่งอื่นใด
เออ
ประชาไทโดนด่าจ้าประชาชัยประชาไทโดนด่าว่าทำไมเอาบทความของอีนี่ไปลง
อืม อืม
มันเป็นใคร
อืม
ทำไมถึงเปิดพื้นที่ให้ความหยาบคายนี้ไปอยู่ในประชาไทยถึงขนาดเอาข้ออะไรเขาเรียกว่าเป็นข้อกำหนดหรือเปล่าหรือว่าเหมือนเหมือนเหมือนเป็น เป็นเป็นเป็นข้อกำหนดของประชาไทยอะว่าจะนำเสนอข่าวยังไงบ้าง
อืม
อะไรแบบนี้มาแปะให้ดูเลยว่ามันไม่ตรงกับสิ่งที่ประชาไทยบอกกับสังคมเลยนะ
อืม
เนี่ย
อืม
โดนทัวร์ลงตอนนี้ประชาไทยทัวร์ลงทัวร์ลงประชาไทย
เอ่อน่าจะ อันนั้นน่าจะเป็น direct quote ที่ตอนเขาทำประชาไทกันขึ้นมาได้สักระยะหนึ่งอะ มันก็มีการ
อืม
เอ่อ เรียกว่ามาออกแบบร่วมกันเนาะว่า
อ่า
เราจะทำอะไรยังไง เป็นกติการ่วมกันกว้าง
ครับ
ๆ ซึ่งอันที่เขายกมาน่าจะเป็นเรื่องการไม่หยาบคาย
อืม
ไม่ ไม่ลดทอนศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ของคนอื่น
ใช่
อะไรประมาณนี้
ใช่
ซึ่ง
สร้างความเกลียดชังใส่ร้ายกล่าวหาอืม
ซึ่ง อืม อืม ซึ่งมันก็ไม่ได้ มันก็ไม่ได้ทำให้คนเกลียดอาจารย์ธงชัยถึงขั้นที่แบบว่าจะต้องเห็นหน้าอาจารย์ธงชัยแล้วจะต้องเดินไปต่อยไปตีหัว หรือว่าอะไรงี้ไหม มันก็เป็นการวิพากษ์วิจารณ์ใน
อืมๆ
ในทางแนวคิด แล้วก็อาจจะมีแบบติดนวม
ครับ
ติดปลายนวมนิดหนึ่งว่า เอ่อ อาจารย์ธงชัยก็ ก็อุ้มส้มมากเกินไปเหมือนกัน อะไรอย่างเงี้ย
อืม
อืม
อืม ๆ
อืม
ผม ผมคิดว่ามันก็เป็นเรื่องปกติที่ประชาไทเวลามีใครส่งบทความมา เขาก็จะมี บก. ในการกลั่นกรอง แล้วก็ อ่า แทบจะลงให้กับทุกคน ไม่ว่าจะมีชื่อหรือไม่มีชื่อ แบบเหมือน หมายถึงว่าไม่ดังหรือว่าดังก็ตาม ก็จะ
อืม
อืมๆ
ลงหมดอืม
อืมอืม
ทีนี้ ผมคิดว่า อันนี้ส่วนตัวนะ
อืม
จะอัดไปด่าหรืออะไรก็ได้ ผม ผมไม่แคร์อยู่แล้ว คือผมอะเคยเคยทำประชาไทมา
อืม อืม
เอ่อ หลักการอย่างหนึ่งที่เรายึดถือ ที่ประชาไทเขายึดถือมาตลอด คือการเป็นเสียงให้กับคนที่ถูกทำให้ไม่มีเสียง
อ่า
คือการเป็นเสียงให้กับคนที่ถูกทำให้ไม่มีเสียง
อ่า
ถูก
อ่า
เสียง เสียงไม่ถูกรับฟัง เสียงถูกกด
อืมอืม
ถามว่า ทุกวันนี้คำผกาเป็นเสียงแบบนั้นไหม ก็อาจจะไม่เชิง แต่เป็นเสียงที่แบบว่าถูก ถูกถีบออกอะ ถูกถีบออก
ใช่
เออหลังจากปรากฏการณ์อันนั้น
ใช่
ใช่ไหม ก็มติชนก็ถอด
อืม
อืม
ออก ไม่ว่า
อืม
สื่อทีวีที่ไหน
อืม
เอ่อ ถ้าทีวีเนี่ยพี่แขกน่าจะถอนตัวเอง ก็เป็นสปิริตของแก
อืม
แต่ว่า
อืม
ในเมื่อพี่แขกเลือกส่งมาที่ประชาไทแล้ว เขาก็มีสิทธิ์ที่จะพิจารณาว่า ใน เขาเรียกว่าอะไร ในบรรยากาศของสื่อออนไลน์ทุกวันเนี้ย
อืม
เสียงที่มันเป็นเสียงส่วนใหญ่แล้วมันปกคลุมความคิดหลักของสังคมอยู่ทุกสังคมออนไลน์ทุกวันเนี้ย มันคือเสียงของส้ม
อืม
แล้วทำไมมันจะมีเสียงของคนที่เป็นแดง ของคนที่เป็นแบบ แทรกสอดเข้ามาอยู่บนหน้าเว็บประชาไทเนี่ย มันจะเสนียดมากนักเหรอ มันจะเป็นอะไรอ่ะ
อืม
อืมอืม
คุณก็เลือกอ่านเอาสิ
อืม
สุรพจน์ทวี
อืม
อืม
ศักดิ์อะ อาจารย์ที่
อืม
สอนปรัชญา มีนามปากกาว่านักปรัชญา นักปรัชญาชายขอบ เขียนบทความลงประชาไท วิพากษ์วิจารณ์พรรคเพื่อไทย
อืม
เอ่อ เชียร์ส้มมา สอง ปีเต็มๆ
อืม
ก็เขียนได้ไม่มีปัญหา
อา
บก.
ครับ
ที่อาจจะมีความคิดเห็นไม่ตรงกันเขาก็ลงให้ เออ
อืม
อืม
พอมาตอนหลังอาจารย์สุรพจน์ทวีศักดิ์เขียนมาวิจารณ์ส้ม ก็กลายเป็นว่า
อืม
อาจารย์โดนด่า
<chuckles>
เออ มันเห็นชัดไหมว่าทุกวันเนี้ย
อืม
สิ่งที่มัน dominate สังคมออนไลน์อยู่มันคือทัศนคติและโลกทัศน์แบบส้ม อืม การที่เราจะให้พื้นที่กับคนที่เป็นแดงอะ มันจะไปผิดอะไร
อืม
ปประชาไท ประชาไทเปลี่ยนไปไหม
ไม่เปลี่ยน
หลังจากที่ลงคอลัมน์คำ ผกาเนี่ย
อืม ผมว่าไม่เปลี่ยน
วงวงใน วงใน วงในเท่าที่ออโต้แบบรู้จัก รู้จักมักคุ้นอยู่เนี่ย ประชาไทเปลี่ยนไหม
อืม ไม่ ประชาไทไม่เคยเปลี่ยน
อืม
อืม
อืม จุดยืนเขาหนัก
อืม
ใช่
แน่นยังไงอย่างนั้น
อืม
เออ ๆ เออนะ
แล้วก็ผมเห็นมีคนมาถามว่าประชาไทจะเจ๊งไหม คือ
เออ
ประชาไทเนี่ย สมัยผมอยู่เนี่ยนะ ก็คุยกันว่าปีหน้าจะรอดไหมปีหน้าจะรอ
เออ
<chuckles>
ดไหม คุยกันมาสิบกว่าปีแล้วเนี่ย
คุยแบบนี้ทุกปี
คุยกันทุกปี ก็รอด
เออๆ ๆ
รอดมาได้ทุกปี
เออ
เออ
เออ ๆ ๆ